สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการสถานีธรรม สถานีแห่งจริยธรรมของตำรวจไทยค่ะ กับดิฉันจีราวรรณสุเสตานนท์ค่ะ ช่วงแรกของเราในวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงประวัติของพระอาจารย์เกจิชื่อดังแห่งเมืองกรุงเก่าค่ะ คือหลวงพ่อรวยนั่นเองค่ะ ท่านนะคะเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบค่ะ และยังทำให้มีผู้คนนะคะ ให้ความเคารพนับถือท่านเป็นอย่างมาก ประวัติของท่านจะน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
พระมงคลสิทธาจารย์หรือหลวงพ่อรวย เกิดวันศุกร์เดือนอ้ายปีระกา ตรงกับเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ที่บ้านตะโก ตำบลดอนย่านาง อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อช่วงประถมวัย หลวงพ่อมีชีวิตเหมือนเด็กชนบททั่วไป ช่วยบิดามารดาประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำนาเลี้ยงสัตว์ เมื่ออายุ สิบสอง ปี หลวงพ่อได้เข้าเรียนหนังสือที่วัดตะโก ในช่วงนั้น ตำบลดอนย่านางยังไม่มีโรงเรียนประถมศึกษาของทางราชการ ต้องอาศัยพระภิกษุเป็นครูสอนบนศาลาการเปรียญ มีความรู้การอ่านการเขียนเทียบเท่าชั้นประถมสี่ เมื่อหลวงพ่ออายุ สิบหก ปีจึงบรรพชาเป็นสามเณร พระสมุบุญช่วยเจ้าอาวาสวัดตะโก เป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อจึงศึกษาพระธรรมวินัย ขณะที่ครองเพศสามเณร ท่านสามารถสอบธรรมชั้นตรีได้ และเมื่อหลวงพ่ออายุครบ ยี่สิบ ปีจึงอุปสมบท ณ พัทธสีมาวัดตะโก โดยพระเดชพระคุณพระครูสุนทรธรรมนิวิทย์ หลวงพ่อชื้น เจ้าอาวาสวัดภาชีเป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับนามฉายาทางพระพุทธศาสนาว่า ป่าสาลทิโก หลวงพ่อจำพรรษาที่วัดตะโก จนสอบจบนักธรรมโท และสอบนักธรรมเอกได้ หลังจากได้สำเร็จพระปริยัติธรรมนักธรรมเอกแล้ว จึงเข้าไปฝากตัวเป็นศิษย์เรียนวิชากรรมฐานกับหลวงพ่อชื้น เรียนวิชากรรมฐานจนจิตใจเป็นสมาธิแก่กล้าแล้ว จึงเรียนเวทมนต์คาถาต่อไป ซึ่งหลวงพ่อมีการเจริญภาวนาพระกรรมฐาน มีสมาธิจิตรวดเร็ว จึงทำให้หลวงพ่อรวยมีความขลังในพระเวทวิทยาคมมาก และด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อได้เกิดอภินิหารหลายครั้ง ดังปรากฏมหัศจรรย์ต่อสายตามหาชนค่ะ
และในวันนี้นะคะเราก็จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปฟังธรรมเทศนาดีๆที่ให้ข้อคิดแก่การดำรงชีวิต ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
ขอเจริญพร ท่านทั้งหลายที่กำลังรับชมรายการสถานีธรรม วันนี้ นำเสนอในหัวข้อ วาจาสุภาษิต ท่านทั้งหลาย ปลา มีชีวิตอยู่ได้ ก็เพราะอาศัยปาก แต่ในทางตรงกันข้าม ปลา จะมีชีวิตอยู่ไม่ได้ ก็อาศัยปาก เช่นเดียวกัน เพราะว่าหากแม้น ปลา ติดเบ็ด ก็ใช้ปาก กินเบ็ดก็ทำให้ตายได้ ในส่วนของวาจาสุภาษิตนั้น หากเราใช้คำพูดด้วยถ้อยคำที่สุภาพ ด้วยถ้อยคำที่ ไพเราะ เราก็สามารถที่จะ ดำเนินชีวิตไปอยู่ได้ความ สำเร็จ แล้วก็มีความสุขในสภาพที่เราเป็นในสถานะที่เราเป็น เรียกว่า ใช้วาจาสุภาษิตนี้ ดำเนินชีวิตเรา อยู่ในโลกใบนี้ ด้วยความผาสุก ตรงกันข้าม หากแม้นเราใช้คำที่เป็นทุพภาษิต หรือว่าคำเสียเสียหายหายนั้น ก็ทำให้เรา ยาก ที่จะรักษาชีวิตนี้ไว้ให้ได้ เหมือนกัน ธรรมชาติของมนุษย์ มี อวัยวะ หลายอย่างหลายประการ ในที่นี้จะหยิบยกเช่นว่า ตา มีสองลูก หู มีสองข้าง ธรรมชาติบอกว่า ตา มีหน้าที่ดู หู มีหน้าที่ฟัง แต่มีสิ่งหนึ่งก็คือปาก มีปากเดียว แต่ว่ามีหน้าที่ ทั้งกิน แล้วก็ทั้งพูด การรู้จักพูด การรู้จักใช้ศิลปะในการพูด ย่อมจะนำความสำเร็จแล้วก็ความเจริญก้าวหน้ามาสู่ชีวิตของ วัยทำงาน หรือแม้กระทั่งทุกๆวัย ซึ่ง องค์ประกอบของการใช้วาจาสุภาษิตนั้นมีอยู่ห้าประการ ประการที่หนึ่ง คือพูด ให้ถูกกาละ คำว่าพูดให้ถูกกาละนั้นก็คือถูกกาล คือพูดให้ถูกเวลา เขาให้พูดเราก็พูด เขาให้ฟังเราก็ฟัง เขาให้ดูเราก็ดู เช่นว่า เรา จะไปเตือนเพื่อน ที่กำลัง ดื่มสุราอยู่ว่า อย่าไปดื่มสุรานะ มันไม่ดี อันนี้เป็นต้นเรียกว่า เราพูดไม่ถูกกาล เพราะการพูดถูกกาลนั้นต้องแนะนำให้ถูกที่ แล้วก็ถูกเวลาเรียกว่าถูกกาลเทศะ ประการที่สอง ก็คือ พูดคำจริง พูดคำจริง เช่น พูดบอกว่า วันนี้ จะมีงานที่นั่น วันนี้จะมีงานที่นี่ พูด คำจริงที่ไม่โกหก ประการที่สามก็คือพูดด้วยคำไพเราะด้วยคำสุภาพ เช่นจะเข้าหา ผู้หลักผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งจะเข้าหา เพื่อนใหม่ๆจะเข้าหาพ่อแม่ ก่อนออกจากบ้าน ก็สวัสดีครับ สวัสดีค่ะพ่อแม่ เข้ามาบ้านก็สวัสดีครับก็สวัสดีค่ะเจอใครเจอเพื่อนร่วมงานก็สวัสดี เจอพี่ก็สวัสดีกัน อันนี้คือการใช้คำพูดที่สุภาพ ประการที่สี่ก็คือ พูด อย่างมีประโยชน์ พูดอย่างมีประโยชน์พูดอย่างไร ก็คือการพูด แนะนำ ไปในทางที่ดี ชี้แนวแนะนำแนะทางให้กับคนที่กำลังหลงทาง คนที่กำลังหลงผิด คือพูดให้เขาตระหนักถึงประโยชน์ที่เขาจะได้รับ พูดให้เขาเกิด กำลังใจที่จะลดละเลิกสิ่งที่ไม่ดีแล้วหันกลับมาทำสิ่งดีๆให้กับตนเอง แล้วก็ ทำให้ผู้อื่น อันนี้เรียกว่าพูด อย่างมีประโยชน์ แล้วก็ประการสุดท้ายคือพูด ด้วยความเมตตา พูดด้วยความเมตตาก็คือพูด ปรารถนาอยากให้ผู้อื่นได้ดี ก็คือชักจูง ให้เขา เกิดแรงบันดาลใจ ที่จะทำงานที่จะประกอบอาชีพของตนนั้น ให้มีความสุข แล้วก็ สำเร็จอันนี้เรียกว่า พูดด้วยเมตตา ดังจะมีนิทานเรื่องหนึ่ง ชื่อเรื่องว่า ลูกชายของเศรษฐีสี่คน ลูกชายเศรษฐีสี่คนประกอบกิจการอยู่หน้าบ้าน ก็เห็น นายพรานล่าเนื้อกลับจากป่าก็บรรทุก เนื้อนั้นผ่านหน้าบ้านไป ลูกชายคนที่หนึ่ง ก็เลยตะโกน คุยกับนายพรานว่า เฮ้ยพราน แบ่งเนื้อให้ข้าบ้างสิ พรานก็เลยตอบกลับไปว่า จะขออะไรใครชาวบ้านเขาก็พูดให้เข้าหูชาวบ้านเขาหน่อยสิ พอว่าแล้ว นายพรานก็ใจดี ก็แบ่ง เนื้อผังผืดให้ ที่เป็นเนื้อผังผืดเนื้อหยาบๆนั้น ให้ลูกชายเศรษฐีคนที่หนึ่ง พอว่าแล้วนายพรานก็แบ่งเนื้อนั้นให้ นายพรานก็เข็นรถบรรทุกเนื้อไปอีกว่า ไปเจอลูกชายคนที่สอง ลูกชายคนที่สอง ก็เลย คุยกับนายพรานว่า พี่ชายครับ ผมขอเนื้อบ้างหน่อยสิ นายพรานก็เลยบอกว่า โอ้ คนเป็นพี่เป็นน้อง เปรียบเสมือนแขนเปรียบเสมือนขา เพราะฉะนั้น เจ้า จงเอาเนื้อขานี้ไป นายพรานก็แบ่งเนื้อขาให้กับ ลูกชายเศรษฐีคนนั้น พอว่าแล้ว ก็เข็นรถไปเรื่อยเข็นไปเรื่อยก็ไปเจอลูกชายเศรษฐีคนที่สาม ชายคนนั้นก็เลยบอกว่า พ่อครับ แบ่งเนื้อให้ผมบ้างสิ นายพรานก็ดีใจว่าโอ้คนมาเรียกพ่อนี่เรา ชุ่มชื่นหัวใจมากเหลือเกิน มีความหวั่นไหวใจเหลือเกิน ถ้าอย่างนั้นเจ้า จงเอาเนื้อหัวใจไป นายพรานก็เลยแบ่งเนื้อหัวใจนั้นให้กับลูกเศรษฐีไป เพราะว่าแล้ว นายพราน ก็เข็นรถไปอีก ก็ไปเจอลูกชายคนที่สี่ ลูกชายคนที่สี่ ก็เลยพูดว่า นี่สหาย แบ่งเนื้อให้ข้าบ้างสิ นายพรานก็เลยบอกว่า โอ้ บ้านใด ไม่มีเพื่อนไม่มีสหาย บ้านนั้นเปรียบเสมือนป่า เปรียบเสมือนป่า พอว่าแล้วนายพราน ก็เลยแบ่งเนื้อ ทั้งหมดให้ เพราะว่า เพื่อนนั้นเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิต นายพรานก็เลยแบ่งเนื้อ ทั้งหมดให้กับลูกชายคนที่สี่ แล้วก็ทั้งนายพรานแล้วก็ ลูกชายของเศรษฐีคนที่สี่นั้น ก็เป็นเพื่อนกันตลอดมาจนวันตาย เพราะฉะนั้น เราจะเห็นว่า ลูกชายแต่ละคน พูด คนนี้พูดอย่างนั้นคนนั้นพูดอย่างนี้ หลายคนก็พูดแตกต่างกันไป คนพูดดี ก็ได้รับเนื้อที่ดี คนที่เรียกนายพรานว่าสหาย ก็ได้รับเนื้อส่วนที่เป็นแขนเป็นขาเพราะว่าเพื่อน สหายนั้นเปรียบเสมือนทุกอย่างก็มอบเนื้อทั้งหมดให้อีก อันนี้เรียกว่าเป็นการใช้ วาจาสุภาษิตในการที่จะ พูด ด้วยความ ดีงาม พูดด้วยคำจริง พูดด้วยคำสุภาพแล้วก็พูด อย่างมีประโยชน์ และพูดด้วยความเมตตา เพราะฉะนั้น การที่จะดำรงชีวิตอยู่กับเพื่อน มนุษย์อยู่กับครอบครัวนั้น ก็ต้องมีการใช้วาจาที่สุภาพ ที่ดีงาม หากเราไปใช้วาจาที่ ทุพภาษิตหรือว่าเป็นคำพูดที่เสียเสียหายหายนั้น เรา ก็จะอยู่กับเพื่อน ได้ยาก อยู่ได้ยากไม่เท่าไหร่ บางทีบางครั้งอาจจะ รักษาชีวิตนี้ไว้ไม่ได้ เพราะคำพูดของเรา เพราะฉะนั้นการพูดอย่างไร ให้มี วาจาสุภาษิต ก็คือพูด ให้รู้สึกดี พูดให้เพื่อนรู้สึกดี พูดให้เขามีกำลังใจ เพราะว่าการพูดดี การรู้จักพูด แล้วก็การมีศิลปะในการพูดนั้น ดังจะมีบทกลอนของ ท่านสุนทรภู่ที่ ประพันธ์ไว้ว่า เป็นมนุษย์สุดนิยมเพียรลมปาก จะได้ยากโหยหิวเพราะชิวหา แม้นพูดดีมีคนเขาเมตตา จะพูดจาจงพิเคราะห์ให้เหมาะความ เพราะฉะนั้นคำว่าวาจาสุภาษิต จึงเป็นการ พูดให้กำลังใจ พูดด้วยความเมตตา พูดด้วยความที่อยากจะให้เขาได้ดีกว่าเรา แล้วก็พูดชี้แนวแนะนำแนวทางให้เขา ได้ไปสู่หนทางที่ดี เพราะว่าบางทีบางครั้ง เราไปเจอเพื่อนฝูง บางทีบางครั้ง เราควรพูดกับเพื่อนฝูงยังไง ควรพูดกับครอบครัวยังไง ควรพูดกับคนที่เรารักกับเพื่อนเรายังไง สรุปแล้วก็คือว่า พูด ให้ดี พูดอย่างไม่กระทบกระทั่ง ทั้งตนเอง และคนอื่น พูด ให้กำลังใจในเมื่อเวลาที่เพื่อนเราได้รับความทุกข์ ได้รับ ความไม่สบายกายความไม่สบายใจ คือพูดยังไงก็ได้ให้เขามีกำลังใจที่จะ ดำเนินชีวิตไปได้ อย่างมีความสุข อันนี้เรียกว่า เป็นการพูด เพื่อที่จะ ให้ เพื่อนของเรา มีความสุข ตลอดถึงว่าพูดกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ขออภัย พูดกับผู้ใหญ่ พูดอย่างไร ก็พูดคำสุภาพ แล้วก็พูดคำจริง โดยที่ไม่โกหก ไม่พูดปด ไม่งดเท็จ มีอะไรก็ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ อันนี้เรียกว่า พูดคำจริง เพราะฉะนั้น วาจาสุภาษิตนั้น เปรียบเสมือน ปลา ที่ ใช้ชีวิตอยู่ ได้ก็เพราะปาก ในทางตรงกันข้ามปลา จะเสียชีวิต ก็เพราะปากที่ไปกิน อาหารที่เขาใส่เบ็ด เพราะนั้นวาจาสุภาษิต จึงควรควรที่จะระมัดระวัง แล้วก็ ใช้สติกำกับให้มากๆ เพราะว่าวาจานั้น เป็นเสมือน ดาบสองคม ที่จะพูดให้เขา เจริญรุ่งเรืองก็ได้ จะพูดให้เขา เสียใจก็ได้ แต่เราจะพูดยังไงก็แล้วแต่ แต่ขอให้เราพูด ในสิ่งที่พูดแล้วชีวิตของเราจะเจริญรุ่งเรือง พูดแล้ว ชีวิตของเราจะก้าวหน้า ผู้นำ ต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็ ใช้คำพูดนี่แหละ สั่งสอนบ่มเพาะอบรมจิตใจพุทธศาสนิกชนให้มี ชีวิตที่ดีงามไม่หลงผิด ก็อาศัยวาจาสุภาษิตนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำในโลก เช่น องค์ดาไลลามะ ท่านมหาตมะคานธี ลิงคอนต่างๆนี้เป็นต้น เขาเหล่านี้ประสบความสำเร็จ เป็น ผู้ที่ นำด้านจิตใจแล้วก็เป็นผู้นักคิดนักเขียนเป็นผู้บริหารก็ใช้ วาจาสุภาษิต เขาเหล่านี้ก็ได้รับ ความสำเร็จในการพูดนี่แหละ เป็นเบื้องต้น ที่จะ พูด เรียกว่าเป็นพูดให้ ชีวิตประสบความสำเร็จ พูดให้ตนเองเจริญก้าวหน้า เพราะฉะนั้นวาจาสุภาษิตจึงเป็นเรื่องสำคัญ สุดท้าย ก็ขออำนวยพรให้ท่านทั้งหลาย จงมีสติ ในการที่จะรักษา วาจาสุภาษิตของตนให้ดี หากแม้นพูดผิด ก็ควรที่จะ ขอโทษเป็น รู้จักขอโทษรู้จักกล่าวคำยินดีกล่าวคำขอบคุณ เพราะฉะนั้นวันนี้ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอเจริญพร สุภาษิตา จยาวาจา เอตัมมังคารมุตตมัง การรู้จัก ใช้วาจาพูด ให้เป็นผลดี นั่นชื่อว่าเป็นมงคลอย่างสูงสุด เพราะว่าการพูดดี การมีวาทศิลป์ การมีศิลปะในการพูด ก็มักจะทำให้เราไปเจอแต่สิ่งที่ดี เจอเพื่อนที่ดี มีกิจการงานทำที่ดีๆ เพราะว่าการพูดนั้นถึงแม้จะเป็นเพียงแค่ลมปาก แต่เราก็พูดสิ่งที่ดีไว้ก่อน คือพูดให้กำลังใจคนที่เขาเสียใจ พูดให้มีประโยชน์กับคนที่กำลังฟังเรา แล้วก็พูดคำจริง คือพูดให้เขาเกิดความฮึกเหิม เกิดความคิดที่จะสู้ชีวิตของเขา มีครูบาอาจารย์หลายคนหลายท่านที่ท่านเป็นนักพูด ซึ่งแต่ละองค์แต่ละท่านท่านก็ใช้วาทะการพูดนี่แหละเป็นเครื่องดำเนินชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้วาจาสุภาษิต เช่นว่าเรามีลูกหลาน เห็นลูกหลานล้ม ก็ไม่ใช่ว่าจะไปตีลูกหลานเพราะว่าวิ่งล้ม ไปโทษลูกหลานว่าวิ่งล้ม แต่เรากลับเป็นการว่าบอกลูกหลานว่าไม่เป็นไรลูก ให้กำลังใจลูกหลาน แล้วก็อุ้มลูกขึ้นเสีย อันนี้ก็เป็นการใช้คำพูดเพื่อที่จะให้ปลอบใจแล้วก็ปลอบประโลมใจ แต่ว่าเมื่อพูดไปแล้วเราก็จะได้ให้คติหลานว่าต่อไปไม่ควรที่จะมาวิ่งเล่นอย่างนี้อีก ควรที่จะเดินอย่างระมัดระวังไปไหนมาไหนค่อยๆไปค่อยๆมา อันนี้ก็เป็นการพูดให้กำลังใจไม่พอ แต่ว่าฝากคติเป็นคำสอนไปด้วย นี่คือเป็นการใช้คำพูดเพื่อให้กำลังใจ แล้วก็ฝากคติคำสอนให้เป็นเครื่องเตือนใจ อย่างนี้เป็นต้น เรียกว่าเป็นการใช้คำพูดที่ถูกต้อง ส่วนคำพูดที่เสียเสียหายหายนั้น เราไม่จำเป็นเราก็ไม่ควรที่จะพูด เพราะว่าบางครั้งเราพูดแล้ว คนพูดไม่คิดหรอก แต่ว่าคนฟัง มันมักจะฝังใจ โดยเฉพาะคำที่เป็นทุพภาษิต เมื่อเราพูดออกไปแล้ว คนฟัง ฟังครั้งเดียว แต่ว่า เก็บมาคิด เก็บมานอนคิด เพราะบางทีบางครั้ง เขาเหล่านั้น ไม่สามารถที่จะ ปล่อยคำพูดนั้นไปได้ แต่ว่าหากแม้น คนพูดนั้น มีจิตใจดี คนฟังก็มีจิตใจดี ต่างคนต่างมีจิตใจดี คือไม่ ถือโทษ ไม่โกรธต่อกัน อย่างนี้ เราก็สามารถที่จะ พูดแลกเปลี่ยน แล้วก็พูดคำทุพภาษิตต่อกันและกันได้ เพราะว่าต่างคนต่างมีจิตใจดี ต่างคนต่างรู้ใจกัน เพราะบางทีบางครั้ง บางคน เจ้านาย บ่น เจ้านายด่าคำเดียว เจ้านายว่าให้คำเดียว ก็เก็บคำพูดนั้นมาคิด คิดแล้วคิดอีก จนรุ่งเช้าไปทำงาน วันแล้ววันเล่า ก็ยังจำคำที่นายบ่น คำที่นายด่า คือเรา ยังไม่รู้จักว่าจะต้องปล่อยวางยังไง ต้องทำตัวยังไง ซึ่ง เจ้านาย ก็พูดจบไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ตนเอง ก็ยังนำคำพูดนั้นมาเก็บไว้ในใจ เพราะฉะนั้นคำพูด ที่เสียๆนั้น บางทีบางครั้ง ก็เปรียบเสมือนลม หรือว่า เปรียบเสมือนอากาศ ที่พอ บางทีเขาพูด สิ่งไม่ดี เราก็ ควรที่จะ ปล่อยไป ปล่อยให้ไปตามอากาศ บางทีบางครั้ง ที่นายด่า ที่นายบ่น ไม่ใช่อะไร ก็เพราะว่าเราอาจจะไปทำผิดพลาด อาจจะไป ทำผิดระบบ อะไรต่างๆนานา เราก็กลับไปทบทวน แต่ว่า ไม่ใช่ว่าเราจะเก็บไปคิด เมื่อเราเก็บไปคิดเราก็จะเกิดความเครียด เพราะฉะนั้นบางทีบางครั้ง การใช้คำพูดโดยเฉพาะคำพูดทุพภาษิต เราก็ไม่ควรที่จะเก็บมาไว้ในใจ ควรที่จะปล่อยให้ไปตามลม ไปตามอากาศ ส่วนคำพูดที่เป็นวาจาสุภาษิตนั้น มันเป็นคำพูดที่ดี เราก็ควรที่จะใช้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถึงแม้ คนอื่น ไม่ได้ใช้คำพูดวาจาสุภาษิต แต่เราเป็นตัวเราเอง ก็ควรที่จะใช้คำพูดที่ดี แล้วก็มีศิลปะในการพูดที่ดีต่อเพื่อนมนุษย์ เพราะว่าการใช้คำพูดที่ดี การใช้วาจาที่ดี พระพุทธองค์ตรัสว่าเป็นมงคลอย่างสูงสุด เพราะฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลายจงมีสติ ในการที่จะ พูดกับเพื่อนมนุษย์โดยใช้คำที่ดีไม่ใช้คำทุพภาษิต ขอ เจริญพร
การพูดกับคนในสังคมถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราพูดดีพูดสุภาพพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ก็จะทำให้คนฟังรู้สึกดี ฟังแล้วมีความสุขค่ะ แต่ถ้าเราพูดจาไม่สุภาพ หรือว่าพูดจาไม่ถูกกาลเทศะนะคะ ก็จะทำให้เป็นผลเสียต่อตัวเราเองได้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการสถานีธรรมแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ใหม่ค่ะ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาทางช่อง Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ หรือว่าคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ สามารถติดตามย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel Police TV by UCI ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และบริษัท ยู ซี ไอ Media จำกัดผู้ผลิตรายการ ดิฉันและทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ